ถ้าแฟนของคุณมีมือที่สามแต่คุณอยากไปต่อ คุณต้องจำไว้ว่าคนพูดตรงมักเท่ากับคนโดนทิ้ง หนูต้องพูดตรงๆทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้หนูต้องพูดทั้งหมด ปรากฏว่าอะไรครับการที่บอกว่าพูดตรงๆเนี่ยไม่ผิดครับแต่บางครั้งการพูดตรงๆกับการพูดไม่ถนอมน้ำใจกับการพูดประชดประชันกับการพูดแบบไม่มีมารยาทมันใกล้เคียงกันหมดเลยครับเพราะเนี่ยคุณจะมักจะเห็นว่าคนพูดตรงๆจะเท่ากับคนโดนทิ้งแต่ครับคนที่พูดเป็นครับเท่ากับโดนไล่ล่าครับสมองนี่มันมีสามส่วนครับส่วนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของเหตุผลครับสมองส่วนนี้ไม่ชอบอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นข้อมูลสองครับสมองอารมณ์ครับสมองส่วนอารมณ์เป็นสมองอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ชอบอะไรก็ตามแต่แบบตรงๆที่ไม่มีการบิ้วอารมณ์กับสมองส่วนที่สามครับเราเรียกว่า reptilian brain หรือสมองสัตว์เลื้อยคลานครับสมองส่วนนี้เป็นสมองเห็นแก่ตัวสมองส่วนนี้เป็นสมองปกป้องตัวเองสมองส่วนนี้ไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายเราสมองส่วนนี้เป็นสมองที่รักษาชีวิตของเราไว้มีอะไรตกลงมาเวลาคุณเห็นคุณก็จะกระโดดหลบโดยที่ไม่ได้ใช้สติเพราะมันมีสมองส่วนนี้เป็นสมองส่วนคุ้มกันเพราะงั้นเนี่ยจำไว้ครับว่าพูดตรงมันเท่ากับโดนทิ้งพูดเป็นเท่ากับโดนไล่ล่าเพราะอะไรครับเพราะมีศิลปะคนพูดเป็นเขาเรียกว่าคนมีศิลปะการพูดครับพูดโน้มน้าวใจสมองให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าโง่ครับถ้าทิ้งเราไปหรือโง่ครับถ้าคบกับมือที่สามครับเพราะมือที่สามจะเท่ากับภัยร้ายครับมันต้องมีศิลปะ แล้วถ้าเกิดว่าพูดเป็นเนี่ยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะหนูควรจะพูดยังไงเช่นสมการคือการไม่ต้านเห็นด้วยแล้วบวกด้วยการเป็นภัย การไม่ต้านเช่นไรครับอันนี้ในเคสของคนที่เอ้ยเขาเปิดตัวมือที่สามอย่างชัดเจนแล้วนะครับมีมือที่สามคุณแค่บอกว่าฉันเข้าใจว่าการที่คุณไปมีมือที่สามเพราะบางครั้งเนี่ยฉันเองก็เป็นคนผิดบางครั้งเนี่ยฉันเองเนี่ยก็เป็นคนที่พูดลบๆแย่ๆกับคุณเอาแต่ใจตัวเองกับคุณมากจนเกินไปการไม่ต้านครับการบอกว่าเราเนี่ยโอเคเรามีส่วนผิด เวลาคุณไม่ต้านเนี่ยอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเป็นมิตรคุณมากกว่าครับ และมันจะเปิดใจครับ หลังจากนั้นคุณเห็นด้วยครับบอกว่าเออมันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเวลาคุณไปอยู่มือที่สามคุณจะได้ผ่อนคลายรีแลกซ์คุณจะได้มีเวลาอยู่กับตัวเองทบทวนอะไรก็ตามแต่นะครับอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเข้าใจเขาครับมันจะยิ่งเป็นมิตรมากขึ้นครับและอันที่สี่ครับบอกว่ามือที่สามแต่ต้องระวังนะว่ามือที่สามนี่มันเป็นภัยยังไงสมการนี้สำคัญครับพอคุณเปิดใจให้คนมันอยากฟังสิ่งที่คุณพูดได้แล้วเนี่ยคุณต้องหาจุดที่เขาแคร์ที่สุด ในชีวิตครับครูคมมีบางเคสเช่นแฟนเป็นผอ.คบกับข้าราชการในในที่เดียวกันครูคมให้เขาไป list มาว่าเอ้ยสิ่งที่เขาแคร์มากที่สุดคืออะไรการงานตำแหน่งคนกว่าจะได้ตำแหน่งมันโอ้โหนะครับยากนะครับเพราะเนี่ยสิ่งที่เขาแคร์คือตำแหน่งใช่ไหมคุณต้องเอามาผูกกับมือที่สามครับว่ามือที่สามมันมีโอกาสยังไงที่จะทำให้ตำแหน่งเนี่ยพังพินาศครับเช่นแต่พี่ต้องระวังนะตอนนี้พี่อาจจะให้เงินให้ทองเขาต่างๆพวกนี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่ระวังนะวันหนึ่งที่พี่ไม่ให้เงินแล้วเขาเอาไปโพสต์วันนั้นพี่ลองคิดดูว่าตำแหน่งของพี่ จะสั่นคลอนไหม คุณเชื่อไหมครับเวลาคุณพูดลักษณะนี้ตอนแรกมันจะดูเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้แคร์อะไรเยอะแยะมากมาย ตอนแรกมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ คุณมาพูดอะไรเนี่ยนะครับแต่คุณเชื่อไหมครับ เวลาคุณหว่านเมล็ดพันธุ์ลงใน reptilian brain เนี่ยสมองส่วนนี้มันเป็นสมองผลิตความกลัวครับเมื่อคุณใส่สารตั้งต้นวันละหนึ่งครั้งค่อยๆหว่านเมล็ดพันธุ์ความคิดลงไปครับสักพักครับสมองส่วนนี้จะรู้สึกว่ามือที่สามคือภัยร้ายของชีวิตแล้วเขาจะเริ่มหงุดหงิดกับมือที่สามแบบง่ายๆนะครับมือที่สามเวลาทำอะไรเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยน่าเบื่อน่ารำคาญโดยที่เขาไม่รู้ตัวครับเพราะอะไรครับเพราะคุณแอบหว่านล้อมสมอง reptilian brain หรือสมองสัตว์เลื้อยคลานคุณแอบทำให้สมองส่วนนี้ผลิตความกลัว พอสมองเริ่มผลิตความกลัวเนี่ยเขากับมือที่สามจะเริ่มเกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ผู้คมมีเจ็ดวิธีครับทำให้คนเจ้าชู้เนี่ยเห็นค่าในตัวเราครับให้พิมพ์รหัสครับ ชนะเจ้าชู้ครับ คุณจะได้ทั้งเจ็ดวิธีการนี้ไปครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่าห้าร้อยเก้าสิบท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ